อ่ะกลับมาต่อนะครับ อันนี้เป็นตัว คิว ซี เจ็ด ทู ตัวใหม่นะครับ หรือว่า New Q New เจ็ด คิว ซี ทู นะครับ เป็นเครื่องมือคุณภาพนะครับ ชนิดใหม่นะครับ ก็เอกสารนะครับ ก็มาจากของบสดรธนิดาสุดารักษ์นะครับ ก็ทำเพื่อนะครับการศึกษาไม่ได้หวังผลประโยชน์ใดๆนะครับ ผมก็แจ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวใหม่นะ เราทำยังไงตัวใหม่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มี Affinity มี Tree มี Matrix สองอัน มี Arrow มี Process มีเกี่ยวกับผัง Relation นะครับ Diagram วิธีการนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูอะไรกันก่อนนะครับ อ่ะของเก่านะครับ มีอะไรบ้าง เจ็ด อย่างนะครับจำได้ไหมเมื่อกี้ที่ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มี check sheet มี Pareto มีผังก้างปลา มีกราฟ มี histogram มีผังกระจาย แล้วก็มี control chart นะครับ เพราะฉะนั้น เจ็ดอย่างอ่ะทัวร์นะมี check sheet เห็นไหมครับ มีอะไรอีก เป็นผัง Pareto นะครับ มีอะไรอีก เป็นผังก้างปลานะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ มีกราฟเห็นไหม histogram นะครับ ผังการกระจาย scatter plot แล้วก็ตัวผังการควบคุมเห็นไหมนะครับเจ็ดอย่างเดิมเป็นไงครับ ก็มีข้อมูลมานั่งพอดกราฟ มีข้อมูลมาทำนะครับ มีบางอย่างที่ไม่ต้องใช้ข้อมูลก็อาจจะมาระดมความคิดเห็นกันเช่นผังก้างปลาอย่างเงี้ยนะครับ บางงานก็ที่เหลือก็จะใช้ตัวอะไรครับ ตัวเลขหมดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยการนำไปใช้นะครับจะคล้าย ๆกันนะครับ กับ คิว ที ตัวใหม่ตัวเก่า แต่ตัวเก่าบอกเลยการกำหนดปัญหาเราใช้เลยครับ ใช้ histogram กำหนดปัญหาก่อนเลยหรือ Pareto ก็ได้นะครับ ว่าปัญหาเนี้ย Pareto เนี้ยมันมาจากปัญหานี้เยอะสุด เราเลยใช้มาจากกราฟ Pareto เอาปัญหาเยอะสุดนะไอ้แท่งซ้ายสุดเนี่ยสูงๆเนี่ยอันนี้นะครับ แล้วเราก็ไปสำรวจสภาพปัญหาโดยใช้อะไร เอา check sheet เนี่ยไปนะครับ เรารู้แล้วมีปัญหาอะไรบ้างจาก Pareto ใช่ไหมแล้วเอา check sheet ไปเช็ค เช็คเสร็จแล้วก็มานั่งดูว่าเฮ้ยจริงไหมแล้วก็มานั่งพอดกราฟนะครับ แล้วเวลาการควบคุม control เราใช้อะไรครับ ใช้ control chart หรือว่าตัว histogram เหมือนเดิมหรือว่า Pareto เหมือนเดิมก็ได้นะครับ เห็นไหมแบ่งอย่างนี้ได้เลยเห็นเปล่าอ่า ทีนี้ตัวเก่าเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ มีตัวเลขเห็นไหมตัวใหม่นะครับ ก็คือเป็นการพัฒนามาจากตัวเก่านะครับ ก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาจากตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมีวิธีการที่เอามาใช้มาใหม่ หลังจากที่พัฒนา เจ็ด คิว ซี เจ็ด ทู ตัวแรกไปแล้วนะครับ ก็จะมีอีก เจ็ด ตัวนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราบอกมาแล้วเป็นไงครับ ตัวเก่าก็จะใช้เชิงปริมาณนะครับ ก็จะมีตัวเลขเป็นหลักเป็นการเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวใหม่มันก็จะเป็นเชิงคุณภาพนะครับ ไม่ค่อยมีตัวเลขเท่าไหร่นะครับ ก็ไว้สำหรับผู้บริหารชั้นสูงระดมความคิดเห็นกันหรือว่าหัวหน้าแผนกหัวหน้าอะไรต่างๆทำกันนะครับ อ่าเห็นไหมแบบเก่ากับแบบใหม่ basic ใช้เป็นกระบวนการพื้นฐานเป็นกระบวนการสำหรับ คิว ซี ซี สำหรับระดับพนักงานทำกันไม่ต้องไม่ต้องมีทักษะเยอะนะครับ มี check sheet ทำติ๊ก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 ได้เลย แต่ถ้าเกิดแบบแบบใหม่เนี้ยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่สลับซับซ้อนใช้สำหรับผู้บริหารและไงต่อ ต้องเป็นไงครับ ระดมความคิดเห็นกัน เพราะฉะนั้น พวกนี้เป็นไงครับ ก็จะอีกแนวหนึ่งนะครับ อ่าประโยชน์ที่ได้รับจาก คิว ซี นะครับ ตัว New เซเว่น นะครับหนึ่งก็คือเอาจากสิ่งที่เราพูดพูดพูดกันของเสียเกิดจากอะไร เกิดจากคนไม่ทำงานทำงานไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยพวกนี้นะครับ หรือว่าเด็กทำไมถึงไม่ตั้งใจเรียนก็หนึ่งสองสามสี่อ่า เอามาเป็นอะไรครับ เอาความคิดเห็นเอาประเด็นต่างๆ มารวมกันนะครับ มาจับเป็นอยู่ คิว ซี New เซเว่น ได้เลยนะครับ อ่า ประกอบด้วย เจ็ด อย่างนี้ มาเริ่มจากอันแรกก่อนนะครับ Affinity Diagram นะครับ หรือว่า เค เจ Method ก็คือตัวผังการเชื่อมโยงนะครับ เป็นผังการเชื่อมโยงเป็นการนำเอาความคิดต่างๆ ที่เวลาเราเคยไปประชุมหรือไปสัมมนาหรือไปบางวิชาเนี่ยเป็นไงครับ เขาทำไง ให้คุณเขียนใส่ Post-it ใช่ไหม แล้วก็ไปแปะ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 ไว้ในกระดาน แล้วก็เอาในกระดานนั้นน่ะมารวมกลุ่มถูกปะอ่า ก็เรียกเป็นแผนผังกลุ่มเชื่อมโยง Affinity Diagram ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะคล้ายๆผังก้างปลานะครับ ข้อมูลก็คือระบุประเด็นปัญหา แล้วก็เขียนใส่การ์ดใส่แผ่นกระดาษ หรือว่าจับกลุ่มกันแล้วคุยกัน เอาประเด็นมาถกกันตัวอย่างสาเหตุทำไมเด็กได้เกรดเฉลี่ยน้อยนะครับผม ก็อาจจะบอกว่านักเรียนไม่เข้าเรียนอาจารย์ไม่ค่อยเข้าสอน อาจารย์สอนแล้วปล่อยเร็ว เด็กไม่มาทำงานไม่ส่งงานส่งงานไม่ครบ หรือว่านักเรียนมาสายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นสาเหตุเป็นอย่างนี้นะครับเกรดได้น้อย ก็ทำเข้ามาแล้วก็สรุปเป็นอะไรครับ เป็นสองฝั่ง มีทั้งฝั่งอาอาจารย์ด้วย มีทั้งฝั่งนักศึกษาด้วย แล้วมีบางอย่างที่ไม่เข้าพวกเห็นไหมอาจจะโดนบังคับมาเรียนอ่ะบางคนอาจจะมีโดนบังคับมาเรียนอย่างเงี้ยครับก็สรุปปัญหาด้วยแผนผังเชื่อมโยงแบบนี้เห็นไหมเราก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆมันแบ่งเป็นแค่สองกลุ่มหลักๆเป็นกลุ่มนักเรียนกับอาจารย์นะครับ กลุ่มอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็สรุปประเด็นเป็นอย่างนี้เห็นไหมอันที่สองแผนภูมิต้นไม้แผนภูมิต้นไม้ก็เหมือนเด็ก ๆ ที่เราเคยเรียนกันนะครับคล้ายๆ mind map นะครับ แต่ไปในทางเดียวกันอ่าอันดับแรกเราก็กำหนดวัตถุประสงค์ให้เหมาะสมก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงก็จะมีเป้าหมาย อยากจะได้อะไรจนไปถึงมาตรการถึงระบบขั้นปฏิบัติการจะแตกออกไปเป็นรากกี่ชั้นก็ได้นะครับ หรือเป็น mind map เป็นกี่ชั้นสุดท้ายออกสู่แผนการทำงานนั่นเองนะครับ ขั้นตอนการสร้างแผนภูมิต้นไม้นะครับ ก็อันดับแรกก็คือตั้งเป้าหมายนะครับ แล้วก็สร้างมาตรฐานต่างๆ หรือว่าสร้างมาตรการต่างๆไปตัวอย่างอ้าวเราอยากจะเป็นไงครับ ให้นักกีฬาเราติดทีมชาติถูกไหมแล้วก็เป้าหมายว่าอยากให้เด็กเราติดทีมชาติเลยนะครับ เราเป็นไงครับอ่าแล้วก็มีมาตรการต่างๆ หาเทคนิคด้านกีฬาใหม่ๆ หาสนามดีๆ หาอุปกรณ์ใหม่ หางบประมาณสนับสนุนอ่าอย่างตอนนี้ก็มีกีฬาใหม่ๆที่เขาฮิตกันที่มอเราก็เริ่มมาเล่นแล้วนะครับ ก็เป็นกีฬาจานร่อนนะ ใครสนใจก็ติดต่ออาจารย์แมวได้เลยนะ เป็นกีฬาจานร่อนนะครับเผื่อโอ้โหปุ๊บปั๊บเด็กเราติดทีมชาตินะ กีฬาจานร่อนนะครับ ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะครับ เป็นเข้ามาใหม่ อ่า หรือผู้ชายเทคบอลที่เห็นเล่นกันมีเทคบอลมีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับผมอันที่สามต่อมาขั้นตอนที่สามมาตรการขั้นตอน เราบอกว่ามีกีฬาใหม่ๆอยากได้เทคนิคคือทำอะไรครับอยากเอาศึกษาจากวิดีโอ YouTube อะไรก็ได้นะครับหรือจะหาโค้ชใหม่ก็ได้ สนามเราเอาสนามเดิมหรือปรับปรุงก็ได้นะครับ อุปกรณ์เราหาสปอนเซอร์นะครับงบประมาณก็ยื่นขอรัฐบาลก็ได้ ถ้าเราอยากได้เด็กติดทีมชาติจริงๆ เห็นไหมครับ แผนภูมิต้นไม้มันก็จะมีหัวแล้วก็มีรากเห็นไหมครับรากขยายไปเรื่อยๆ จนเราได้เป็นอะไรครับ มาตรการเลยเห็นไหม อยากได้โค้ชต้องหาโค้ชภายในกี่วันกี่เดือนได้เป็นแผนว่าเลยนะแผนปฏิบัติการเลย สนามเราทำไงจะปรับปรุงหรือจะแก้ไขยังไงก็ มาเป็นแผนปฏิบัติการเลยเห็นไหมครับ จากเป้าหมายมาเป็นมาตรการที่หนึ่งที่สองแล้วก็แผนปฏิบัติการเนี่ยเป็นแผนของต้นไม้ข้อสำคัญคือรากฝอยอันสุดท้ายมันเนี่ยเป็นไงครับ ต้องเอาเป็นแผนปฏิบัติการทำให้ได้ เพื่อให้ไปสู่ยอดมันให้ได้อ่าเป็นไงครับ ง่ายไหมง่ายแผนต้นไม้ สามกับสี่จะเหมือนกันนะครับ แผนผังเมตริกนะครับ อ่าแผนผังเมตริก เป็นเครื่องมือที่เราให้มองเป็น เป็นเปรียบเทียบระหว่างเป็นแกนได้นะครับ อาจจะมี สองแนวนะครับ เป็นแผนภูมิเมตริกในแนว L shape กับ T shape นะครับ วิธีการเราก็คือเลือกแกนให้เหมาะสมก่อนนะครับ แล้วก็ทำตัวอย่างง่าย ๆนะครับ ตัวนี้เป็น L shape นะครับ อย่างนี้ตัว L อย่างนี้ เราอยากจะดูโทรโทรทัศน์เป็นไงครับ มีโทรทัศน์จอแบนจอธรรมดา หรือว่าโทรทัศน์ที่เล่น ดี วี ดี ดู YouTube ดูอะไรได้นะครับ ถ้าเป็นไงครับ อันนี้ก็บอกหัวใจคือดีมาก ข้าวหลามตัดคือดี ดอกจิกคือพอใช้อย่างเงี้ยครับ อันที่สามเป็นผังเมตริก มันจะต่างกับอันที่สี่นิดเดียวนะครับสามไม่มีตัวเลขสี่จะมีตัวเลขแค่นั้นเองครับผม เห็นไหมถ้าให้เราเลือกเราเลือกไงครับ เราก็เลือกอันที่มีดีมากสองอันถูกไหมมันก็ดีมากสองอันเท่ากันหมดเห็นไหมครับ แล้วเราลงมาเป็นไงครับ เอาที่มันดีอ่ะดีๆมีสองอันก็เลยเลือกแบบนี้เห็นไหมครับ เยอะที่สุดแล้วนะครับ อันนี้เราเรียกว่า T shape เห็นไหมตัวนี้ มี product A B C มีที่ตั้งหนึ่งสองสามสี่มีลูกค้ากขคเห็นไหม มันก็จะบอกว่าถ้ากลมๆ เยอะๆ กลมสีฟ้าคือดี กลมสีแดงคือไม่ดีอย่างเงี้ยครับ เป็นต้นสี่คือ Matrix Data Diagram จะเหมือนเมื่อกี้เด้เลยนะครับ ต่างแตกต่างกันตรงอะไรครับ ไอ้ตัวนี้มีตัวเลขแค่นั้นเองครับผม ลูกค้าสามสามเจ้า A กขคนะครับ มีเปอร์เซ็นต์น้ำบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็มีความ ส่วนผสม พี พี เอ็ม มีความหนืด มีอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็น L shape อย่างเงี้ยให้เราเปรียบเทียบแค่นั้นเองครับ เหมือนกันหมด หนึ่งสองสามสี่แล้วเห็นไหมสี่แล้วนะ อันที่ห้าเป็นผังลูกศรผังลูกศรเป็นไงครับ เอามาใช้กำหนดควบคุมเห็นไหม ต่างๆให้ดูว่าเป็นยังไงตัวนี้เคยเห็นคุ้นคุ้นไหมคุ้น เคยเจอนะเราชาเคยเจอแล้วนะครับ เราจะมาจบขั้นตอนที่แปด เราต้องผ่านขั้นตอนที่ เจ็ด ขั้นตอนที่เจ็ดมาแปดใช้วันเท่าไหร่ครับ สามเห็นป่ะ เจ็ดประกอบด้วยอะไรครับ ห้ากับหกเห็นป่ะ ห้ากับหกอันนี้ก็ต้องรอเจ็ด วันอันนี้รอสี่วันเห็นไหมหกก็ต้องมาจากสี่สี่ก็ต้องมาจากหนึ่งเห็นป่ะแล้วก็ไล่ย้อนไป ห้ามาจากไหนครับสองกับ สาม สองมาจากหนึ่ง สาม มาจากหนึ่ง เส้นไหน เยอะสุดหรือนานสุดคือเส้นคอขวดกว่าจะมาถึงเจ็ดตรงนี้ เส้นบนนี้เท่าไหร่ครับหกบวกแปด บวกสี่เป็นเท่าไหร่ครับ สิบแปดเห็นเปล่า อ่ะเส้นลงมาล่างนี้สามบวกสี่เป็นเท่าไหร่ครับ บวกนี้เป็น สิบอ่าเห็นไหมครับ สิบเอ็ดสิบเอ็ดอ่ะสามบวกสี่บวกสี่เป็นสิบเอ็ดอ่าโอเคเส้นล่างสุดห้าบวกเก้าบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงเส้นบนเสร็จแล้วเนี่ยสิบแปดวันเสร็จแล้วถูกไหมเส้นนี้สิบเอ็ดวันก็เสร็จแล้วก็มารออยู่ตรงนี้อยู่แล้ว กระจุกอยู่ตรงนี้แต่ไปต่อแปดไม่ได้เพราะอะไรครับเจ็ดต้องรออะไรครับเจ็ดต้องรอกระบวนการเส้นล่างเส้น H เนี้ยอีกยี่สิบเอ็ดวันเพราะฉะนั้น จะจบถึงแปดต้องกี่วันครับทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเอาเวลาที่มากที่สุดยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ สี่วันอันนี้คือผังงานหรือว่า arrow ดูย้อนกลับหาเส้นที่ยาวที่สุดนะครับเส้นที่ยาวที่สุดก็คือเป็นเส้นที่ตอบว่างานจะจบเมื่อไหร่นะครับน่า ง่ายไหมง่ายห้าแล้วเห็นไหมหก เป็นคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์เป็นอะไรครับ Decision Diagram หรือ Decision Program หรือ Process ต่างๆนะครับหรือว่า Control Chart หรือ Process Chart นะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าเป็นไงครับ เราจะทำอะไร อ่าสมมติเราบอกเราอยากจะตีกอล์ฟเป็น เราเริ่มจากไม่เป็นเลยนะครับตีไม่ได้เลยปัจจุบันเป็นไงครับเริ่มศึกษากติกาซื้อไม้กอล์ฟจ้างโปรมาสอนเห็นไหมฝึกได้บ่อยๆนะครับลงแข่งขันแล้วเป็นไงครับ ถึงจะได้เป็นนักประเทศนักแข่งขันกอล์ฟระดับประเทศ เป็นไงครับซื้อไม้ไม้มีรุ่นไหมอาจจะไม่มีรุ่นหรือราคาแพงไปแล้วก็ไปหามือสองโปรก็จ้างมานะครับฝึกตีฝึกอะไรบ่อยๆนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นแผนผังการตัดสินใจว่าซื้อไม้ถ้าไม่ได้ราคาแพงก็เลือกมือสองหรือหาในอินเทอร์เน็ตหาได้ก็มีคนขายก็ถูกใจก็กลับไปถ้าไม่มีคนขายก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องไปหาซื้อที่มันแพงขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจนสุดท้ายจนได้ออกมานะครับ เห็นไหม ก็เป็นการตัดสินใจเพราะว่าตัดสินใจจนกว่าจะได้เป็นนักกอล์ฟระดับประเทศเห็นไหมครับอันที่หก อ่าเป็นไง อันที่เจ็ดนะครับแผนผังความสัมพันธ์แผนผังความสัมพันธ์นี้ก็ดีคล้ายๆกับอันแรกเลยนะครับคล้ายๆคล้ายๆกับแผนผังความสัมพันธ์นะครับอันแรกไอ้คล้ายๆกับอันแรกนะครับเพราะฉะนั้นแต่อันนี้บอกว่าไงครับ ปัญหานี้เกิดจากอะไร อ่า แล้วปัญหานี้ส่งไปหาใครเห็นไหมครับ ไอ้ตัวนี้คือตัวปัญหา ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ อ่า ดูผังความสัมพันธ์นะครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ แต่ละสาเหตุส่งมาถึงปัญหา สาเหตุนี้ก็ส่งมาถึงปัญหานี้นะครับ อ่า ตัวอย่าง ทำไมของเปอร์เซ็นต์ของเสียมันเยอะ ทำไมผลิตของเสีย ของเสียเยอะมากเลยนะครับ มีปัญหาอะไรบ้าง โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พนักงานไม่ดี ผลิตภัณฑ์ไม่ดี วัตถุดิบไม่ดี กระบวนการผลิตไม่ดี โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยนะ เราทำไงครับ เริ่มจากอะไร เอาทุกอย่างมานั่งเขียนก่อน แล้วดูซิว่าอะไรไม่เชื่อมอะไร อะไรไม่เชื่อมอะไร อะไรไม่เชื่อมอะไร อ่า สมมุตินะ นี่เห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ของเสียสูงเนื่องจากอะไรครับ เครื่องจักรมันเสียบ่อย เครื่องจักรมันเสียบ่อย เครื่องจักรมันหยุดบ่อย เครื่องจักรมันหยุดบ่อยเกิดจากอะไรอ่ะ เราไม่ค่อยได้ซ่อมบำรุง เออ เหมือนรถเสียบ่อย มันไม่ค่อยได้ซ่อม เออ ไม่ค่อยดูแลรักษา เห็นไหมครับ ไอ้ไม่ดูแลรักษาก็มันส่งผลโดยตรงอยู่แล้วกับเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เครื่องจักรมันเสียบ่อยเนื่องจากอะไรครับ วัตถุดิบเราเนี่ยไม่ได้ไม่เหมาะสม เราอาจจะเอาของแข็งเกินไปหรือของที่ไม่ถูกสเปคใส่เข้าไปมันเลยพังบ่อย หรืออะไรครับ เป็นด้านวิธีการทำงานที่ไม่ถูกต้องทำให้ของเสียเยอะ ทำไมมันทำไม่ถูกต้อง เพราะว่าเด็กมันไม่ได้มีการอบรมมา ไม่ได้เทรนนิ่งมาก่อน มาถึงก็ทำงานเลย เครื่องกดปุ้งปังปุ้งปังก็พัง เห็นไหม สุดท้ายหรืออะไรที่ไม่เข้าพวก พนักงานขาด อย่างเงี้ย เห็นไหมไม่เข้าพวก ก็แยกไว้ แต่ถ้าอะไรมันสัมพันธ์กันก็เขียนให้มันสัมพันธ์กัน ขีดสัมพันธ์กัน แค่นั้นเองครับผม ทันไหม ทันเนาะ เจ็ดอย่าง ยากไหม ไม่ยาก ข้อสอบก็คืออะไรที่มันไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ในเจ็ดอย่าง ก็คือตัวนี้แหละนะครับ ไปประยุกต์อะไรได้บ้าง เรื่องนี้เห็นไหม แล้วทีนี้เราก็มาดูเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้อธิบายอาจจบแล้วนะครับ ทีนี้ตัวอย่าง ทำไมถึงพนักงานเราลาออก ตัวอย่างใช้ที่สมมุติเราใช้ในโรงงาน เราก็มานั่งเอาข้อมูลมาว่า ก่อนที่จะออกเขาจะเขียนว่าทำไมถึงออก อาจจะมีสาเหตุหลายๆสาเหตุ เราก็เป็นไงครับ เอามานั่งคิดว่า อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย มันมีปัญหาอะไร ทำไมอัตราพนักงานออกเยอะจังเลยนะครับ เราก็มาสรุปสมมุติ อ่า เป็นไงครับ สวัสดิการ ด้านบุคคล ด้านการเรียนรู้ ด้านประกอบธุรกิจ หรือว่าไม่มีคนดูแลลูก อันนี้แยกต่างหากไปไม่เกี่ยวกันนะครับ อ่า เห็นไหม สาเหตุที่คนออกมีหลายด้าน เห็นไหมครับ แล้วก็มารวมเป็นแบบนี้ ก็เป็นแผนผังกลุ่มเชื่อมโยงนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ สมมุติว่าเราใช้ชีวิตประจำวันยังไง อ่ะ สมมติเปลี่ยนจากพนักงานเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ทำไมนักศึกษาลาออก อ่ะ ทำไมนักเรียนลาออกเยอะอะของเรา อ่า อาจจะเขียนได้หลาย เขียนได้หลาย ได้หลายด้านถูกไหม เกรดไม่ดี ไม่ตั้งใจเรียน ค่าเทอมแพง มีอะไรอีก ไม่ชอบทะเบียน ไม่ชอบการเงิน เพื่อนไม่ดี อะไรเงี้ย แล้วก็รวมแยกๆมา สุดท้ายมันก็ออกเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจารย์ไม่ใส่ใจ หรือว่าไกลบ้าน พ่อแม่ย้ายไปต่างจังหวัด ตามเพื่อน ตามแฟนไปเรียนที่อื่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็แบ่ง เขียน เขียน เขียนมาแล้วมันก็จะได้ว่าเป็น อ่า เรื่องตัวบุคคล ทำไมเด็กออกเนื่องจาก อ่า รายวิชาเราไม่ดี อาจารย์เคี่ยวไป อ่า หรือเป็นที่ตัวอาจารย์ อาจารย์ไม่ดี อาจารย์สอนเข้มงวด อาจารย์พูดจาไม่ดี หรือจะเป็นที่นักศึกษา นักเรียนเองนะครับ ตัวนักเรียนเองว่านักเรียนไม่สนใจไม่ใส่ใจ หรือว่าไปติดเล่นเกมติดเล่นนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย หรือว่าสุดท้ายก็คือตามพ่อตามแม่ไปทำงานที่อื่น หรือว่าไปเรียนที่อื่น หรือว่าพ่อแม่เลิกจ้างกลับต่างจังหวัด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มเชื่อมโยงอย่างนี้ก็ได้ อ่า นี่งานถ้าห้องไหนมีงานมีคะแนนการบ้านก็ทำด้วยนะครับ ก็ขอให้นักศึกษานะครับ โชคดีในการสอบ ก็สอบมีสามข้อนะครับ ข้อหนึ่งก็คือเป็น เอส เว นั่นแหละนะครับ ข้อสองก็เก็บเป็นความลับก่อนนะครับ ไม่บอกนะครับ เป็นวัดกลืนเอานะครับ ข้อสามก็เป็นเรื่อง คิว ซี เซเว่น ทู แบบใหม่กับแบบเก่านะครับ ว่า ว่า เฮ้ย มันเป็นยังไง ใช้ชีวิตประจำวันอะไรเราบ้างนั้นได้บ้างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านโชคดีในการสอบ ขอบคุณครับ